ครับผมเจ้านี่ก็อยู่หนองพอกครับผม จันทร์ที่25ครับจันทร์ที่25ตลาดนัดโคกระบือหนองพอกครับผม เสาร์ที่25วันจันทร์ครับผม ตอนนี้การค้าขายก็ไปดีๆครับผมงัว กล้วยไปได้ดีการซื้อขายกันครับผม ตลาดก็จะลงนะครับผมยัดรถไปพ่อค้าไปซื้อไปเลี้ยง ซื้อไปเลี้ยง เจ้าให้เจ้าหน้าพื้นบ้านเฮาก็จะซื้อไปเลี้ยงครับผมหน้าฝนตัวโปรยมากก็ หญ้ากำลังงามก็พอดีไปเลี้ยง เช้านี้ก็ไปได้ดีครับตลาด ตอนนี้ไปได้ดีบน ราคางัวก็ดีครับเช้านี้ก็ซื้อขายกันก็ดี ห่างๆแน่นะครับตลาดก็ ว่าเนี่ยเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็มาหลาย เขามาหลาย มาหลายก็รีบซื้อรีบนั่นไปเพราะฝนอากาศดีครับผม ฝนบ่ตกบ่ลงอากาศดี การซื้อขายกันต่อรองกันอยู่ตลอดครับผม ถึงบ่ของมาหลายก็พอได้ขายกับเช้านี้เดินดีอยู่ตลาดเดินดีครับผม งัวผ่าน พ่อค้าแม่ค้าก็เดินดีอยู่ การค้าการขายก็พ่อค้าก็ของมาหลายก็เปลี่ยนมือกันไป ผู้ที่ซื้อไปเลี้ยงนำบ้านในเมืองก็ซื้อไปเลี้ยง แล้วแม่ลูกมันสิก็5 6 7 พัน 20,000 กว่าก็อยู่กับราคาตัวงัว ตัวอ้วนแน่ก็ราคา ขึ้น อันตัวจ้อยแน่ก็ราคาก็บ่ถึงหมู่ บ่แม่นงัวลงงัวขึ้นครับผมงัวอยู่ที่ตัวงัว งัวตัวยืนก็ ราคาก็คงโต ซื้อขายกันต่อรองกันอยู่ครับผมจำ บอส ผู้นั้นซื้อผู้นี้ซื้อไปมาเศร้ามากันเบิดเองนะครับห้างแนวตลาดห้างแน่แล้ว ก็ทุเรียน การซื้อการขายกันเปลี่ยนตีนเปลี่ยนมือกันไปครับผม ผู้ที่ซื้อไปเลี้ยงก็ซื้อไปเลี้ยง ผู้พ่อค้ารถพ่อค้าเดินสายก็เอาขึ้นรถไปแต่เช้าแล้ว ขึ้นรถไปแต่เช้าก็ยังสิบ่ไหลครับผมยังบ่ไหลเช้า ตลาดในการเดินไป คนราคานี่ ก็ยืน ราคาเขามาหลายซื้อขายกับมาที่นี่ไปดีๆครับผมตามตลาด